I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could
ตัวใหญ่ ตาม
ตาม
เลียบป้ายเลย
นี่
ฮะ ฮะ
ตามมาถึงนี่
โน่
นี่
ตัวใหญ่วะ
เฮ้ย
ไม่ทันลิ้นดิกู
ตัวนี้เล็กน้อยอยู่เนาะ
อืม เอา เอา
ไปแล้วครับทุกคน
ใหญ่ลุดใหญ่ลุด โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไซส์สวยเลยครับประมาณไซส์โลได้ อ่ะ นี่ กัด กบจางคิวเดสชั้นซุ่มเลย คิวเดสสีเขียวครับ มา คือหมายร่องแบบนี้ ย้ำๆนิดนึงครับแล้วก็ถ้าว่ากัดไม่โดนก็คือเคาะนะเพราะมันเป็นน้ำโล่งปลามันจะไม่ระเวงครับ ถ้าว่ากัดทีแรกไม่โดนแล้วก็เคาะมาสัก 2-3 ทีนี่ครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยกบจางคิวเดสแซ่บว่ะ
เดินมาเดินมา
โอ้โห เดี๋ยวออกที่แจ้งหน่อย นี่ทุกคน คิวเดส Z1 สีเขียว ซูมมาดู ปลาน้ำกร่อยครับดำมากตัวนี้ นะโอเคตัวนี้ไซส์ประมาณสัก 6-7 ขีดได้ครับนะโอเคฝากไว้ด้วยครับ ฮัดกับคัน ไอเกียไทเทเนียม FT 80 20แล้วก็สาย PE ของ Mustard PE 2ครับโอเค
อืม หัวเลยตัวหนุ่ย
นี่ทุกคน โอ้ นี่ขนาดตัวเล็กก็ยังโดนครับ นี่กบยางคิวเดส Z1 ครับตัวเล็กก็ยังโดนโอเคครับฝากไว้ด้วยเดี๋ยวตัวนี้ปล่อย ทุกคน กัดอีกแล้วครับดูดอันนี้ดูดเห็นเลยครับเมื่อกี้ นะ กบยาง คิวเด็ด นี่ อ๋อซูมมาดู ยางคิวเด็ด Z1 ตัวสีเขียวตัวเดิมนะครับวันนี้ โอเคครับฝากไว้ด้วยตัวนี้ประมาณ4ขีด5ขีดได้ นะโอเคคิวเด็ด Z1 นี่ครับ กบยางคิวเด็ด Z2 ครับสีเหลืองสีเหลืองปลาก็กัดนะ นี่ไซส์สวยเลยประมาณ4ขีดได้นะโอเคฝากไว้ด้วยครับ ยางคิวเด็ด Z2
Nyari dulu lah.
รุดเลย
Alamak.
ติดผักบุ้งทุกคน ไอ้ย่า ติดผักบุ้ง ไปหาแต้มต่อไป โอ้ยน้อยงัดตัวนี้ซะนะ
Lauk, lauk.
ใสสวยครับ
โอ้โห
หลุดพอดี
รุดพอดี
เกือบเสียฟอร์มแล้วทุกคน นี่ นะใสสวยเลยประมาณ6ขีดได้มั้ง5-6ขีดได้ นะงัดมากับคัน ไอเกียร์ไทเทเนียม XT เวท10 20แล้วก็สาย PE ของมาเชล มาเชอรี่ ของมัสตาร์ดครับ นะกับกบยาง คิวเด็ด Z1 สีเทาสีหมาน ฝากไว้ด้วยครับ
มันครบหรือไม่ติดเหรอ
มันคงร่องอย่างนี้ โอ้แคบไปหน่อยเอาก็ออกแต่ก่อน ใสสวยครับทุกคน กัดดูดจุ๊บเลยวัดสวนเลยไม่ต้องส่งครับที่แบบนี้ ถ้าว่าส่งที่แบบนี้มันเป็นพวก สายบัวสายอะไรติดเรียบร้อยเดี๋ยวขาดแน่นอนนะโอเคฝากไว้ด้วยกบยางคิวเดเซตวันสีเทา
ไม่เยอะหรอ
ไม่ไง
เรามาลืมกด
จริง
ไม่
<laughs> นี่ครับอีกตัวหนึ่งไซส์สวยเลย กัดกบยางคิวเดสเซตวัน นี่ติดทั้งบัวติดทั้งหญ้าเลยครับ อ่ะโอเคฝากไว้ด้วยกบยางคิวเดสเซตวัน หวานเจี๊ยบ ตรงนี้ สองทีครับกัดสองตัวเลยโอเคครับฝากไว้ด้วย
ยกพี่ไม่ถึงยาเจนคม
อุ้ยสายพันไกล เย็ดโด แป๊บนึงครับ <laughs> สายพันไกลสายพันไกลหลุดไหมไม่รู้
รวดเร็ว
ไม่แน่ใจครับ หลุดครับ ไอ้ยาสายพันไกลครับ เซ็งเป็ดเลย